สวัสดีค่ะ My Bartender ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Pink Wake Up Tea กันค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เทชาอูหลงกุหลาบ 50 ml ค่ะ ลงไปในแก้วได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีชาอูหลงกุหลาบ เราสามารถใช้เป็นชาอูหลงธรรมดาแทนได้นะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมทับทิมค่ะ 10 ml ค่ะ และน้ำผึ้ง 10 ml ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยชเวปส์ซิตรัสราสเบอร์รี่โซดาค่ะ ตกแต่งด้วยเลมอน1ซี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สูตรนี้ Pink Wake Up Tea ค่ะ